ส่องความเคลื่อนไหว ก้อย ตูน หลังเป็นสามีภรรยากันแล้ว เริ่มต้นชีวิตคู่แล้วสำหรับก้อย รัชวินกับตูน อธิวราคงมาลัย หรือตูนบอดี้สแลม ที่จูงมือเข้าพิธีวิวาห์แล้ว ในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา ณ โรงแรม The Iceni Hotel and Luxury Collection Hotel กรุงเทพ ท่ามกลางสักขีพยานของทั้งสองฝ่ายอย่างอบอุ่น วันนี้จะพาไปส่องความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของบ่าวสาวป้ายแดง เริ่มต้นที่ก้อยได้โพสต์ภาพคู่สุดสง่าในแคปชั่น งานแต่งมาราธอนเมื่อวานนี้ตี 3ถึงตี 5 งานแบบ non-stop แถมคืนก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้นอนเลย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกินจริงกว่าที่นึกฝันไว้มาก ความรู้สึกมันเยอะมาก มีสิ่งที่อยากพูดอยากขอบคุณมากมาย ขอเวลารวบรวมสติและพลังสักครู่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดภาพที่สวยทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะทุกคนจริงๆ ถ้าพิธีคริสต์คือการจูบเพื่อแสดงความรักและเคารพต่อสามีของไทย เราก็คงเป็นการกราบ เมื่อวานนี้ก้อยกราบพี่ตูนแทบเท้า แทบตัก และแทบอก ครบถ้วนทั้งหมด ดูสิว่ารักและเคารพมากแค่ไหน ในขณะที่อินสตาแกรมของพี่ตูนได้โพสต์ภาพคู่พร้อมข้อความสุดซึ้งว่า กราบขอบพระคุณทุกๆคำอวยพรและคำสั่งสอนแก่เราทั้งสอง และขอบคุณที่ให้เกียรติพวกเรามากขนาดนี้ ทั้งช่วงเช้าตรู่ยันดึกดื่น และเราสองคนต้องกราบขออภัยหากมีสิ่งใดที่ตกหล่นขาดหายไป เมื่อวานนี้นะครับ